ดับเบิลยู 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 ดอท ตาถึง ดอท คอม
หากคุณคิดว่าข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนั้นสำคัญนะครับ ผมว่าเครื่อง UPS นั้นก็สำคัญเช่นกันครับ และผู้ที่รู้เรื่องราวของเครื่องนี้นะครับ ก็ต้องคนนี้เลยครับ สวัสดีครับพี่แอดครับ
สวัสดีครับคุณจูครับ
ที่เขาว่าเครื่อง UPS นั้นสำคัญนี่มันสำคัญยังไงครับ
ช่วงเวลาที่ไฟปกติเนี่ยตัว UPS ของเราเนี่ยก็จะทำหน้าที่ปรับแรงไฟฟ้าให้คงที่และช่วงเวลาที่ไฟดับเนี่ย
ครับ อืม อ่า
มันก็จะจ่ายไฟสำรองทันทีเลย ระบบแรกนี่คือเป็นระบบออฟไลน์นะครับในเครื่องรุ่นนี้ก็จะมีตัววงจร stabilizer นะฮะทำหน้าที่ปรับแรงไฟฟ้าให้คงที่ในช่วงที่ไฟไม่ดับ ช่วงที่ไฟดับเนี่ยก็จะเอาพลังงานจากแบตเตอรี่เนี่ยไปเลี้ยงวงจรอินเวอร์เตอร์ปั่นไฟมาเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ให้กับคอมพิวเตอร์ทันที อีกแบบหนึ่งนะครับก็ก็จะเป็นระบบออนไลน์ UPS นะฮะมันจะทำงานตลอดเวลาโดยผ่านวงจร rectifier
อื
นะครับก็คือเอาไฟ
ม
เอ ซี เนี่ยแปลงเป็นไฟ ดี ซี นะครับเสร็จแล้วเอาไฟ ดี ซี เนี่ยมาผ่านวงจรอินเวอร์เตอร์ปั่นเป็นไฟกระแสสลับใหม่อีกรอบหนึ่งส่วนใหญ่จะไปใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องจักรในโรงงานที่ต้องการไฟต่อเนื่องนะฮะแล้วก็เครื่องมือแพทย์
อ๋อ
เครื่องมือวิทยาศาสตร์
แล้วถ้าเกิดผมอยากจะเลือกใช้ UPS นี่ผมควรจะเลือกยังไงฮะ
สิ่งแรกต้องดูชนิดของโหลดนะครับว่า
อ่า
กำลังวัตต์เนี่ยมันสามารถจะใช้กับ UPS ของเราได้ไหมถ้าสมมติว่าถ้าสองร้อยวัตต์แต่เครื่องเรารับได้สี่ร้อยวัตต์เนี่ยตัวนี้ใช้ได้เราต้องการสำรองไฟ
ครับ
นานไหมถ้านานเราก็เลือก UPS ที่มีขนาดแบตเตอรี่มากขึ้นนิดนึงได้ UPS มาใหม่ๆนะฮะสิ่งแรกที่เราควรจะปฏิบัติเนี่ยก็คือให้ดูนะครับว่าปลั๊กที่เขามีมาให้เนี่ยสายมันขาดในไหมชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยอย่างน้อยสักแปดชั่วโมงลองเปิดสวิตช์ดูว่าเครื่องเนี่ยยังเปิดใช้งานได้ไหมส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาที่ที่เราเจอก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะอายุการใช้งานเนี่ยโดยเฉลี่ยของมันนะฮะก็อยู่อยู่ประมาณสักสองถึงสามปี
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แอดมากครับที่มาให้ความรู้และเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเครื่อง
ครับ ไม่เป็นไร
UPS ครับ
ครับ